สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ มาพบกล่องสุ่มลีโอทอยแล้วนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้มีสองกล่อง วันนั้นไปงานลีโอทอยนะคะ ก็เลยซื้อมาสองกล่องเลยนะคะ ถ้ายังไงเรามาแกะกล่องแรกกันเลยค่ะ อู้เต็มเลย <gasps> อ้ายเครื่องบินของเจ๊ได้มาแล้วสีฟ้า ครั้งที่แล้วได้สีชมพูมาแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นสีฟ้าเลย โอ้ยน่ารักเนี่ย สีฟ้าสวยกว่าสีชมพูอีกนะ มันแบบว่าเป็นตัวผู้ชายอะน่ารักเนาะ ดู texture เขาดิโอ้ สุดยอดเลย น่ารัก บีบเลยนะคะหุยบีบแรงมากอะพี่ภา สุดๆอะ สุดๆเลยอะ หุย slow มากอะดูดิน่ารักอะตรงนี้เป็นหมวกหมวกเลยนะ น่ารักจังเลย อู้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 ตรงนี้เป็นปีกเครื่องบินค่ะ นี่เป็นหางบีบนิดนึงหาง แต่ตรงนี้เขาเป็นเนื้อมุกมุกนะเฮ้ยสวยอะ ตรงนี้เป็นเนื้อมุกนะคะ แต่ว่าตรงหมวกไม่ไม่เป็นเนื้อมุกนะ ดูดิ น่ารักดีเนาะ หอมด้วยอู้ตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่เลย หูน่ารักมากเลยนะคะ ของแบรนด์อะไรคะคิบิ โอเคหุยน่ารักอุ้ยเป็นรองเท้ารองเท้าสุนัขน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ เขาใส่เข้ามาแบบอย่างดีเลยนะเฮ้ยน่ารักอุ้ยเพิ่งเคยเห็น มันหอมด้วยนี่นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูโบแดงนะคะ แล้วก็ทำหน้าอย่างนี้ <laughs> ทำหน้าอย่างนี้บีบเลย อันนี้เป็นการันตีของใหม่นะคะ เป็นกล่องสุ่มแบบใหม่ที่เหมือนการันตีมีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นเนาะหุยน่ารักอ่ะ หุยสุดยอดตรงนี้เป็นเหมือนแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรหนาวๆอ่ะ <laughs> สัญลักษณ์แห่งหิมะนั่นเองนะคะทาดา อุ้ยดูดูค่อยๆขึ้นมานะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอะสโลอะเขาเข้าใจทำเนาะเป็นแบบหมาอยู่ในรองเท้าอะน่ารักดีค่ะ อันต่อไปนะคะ นี่เลยเป็นดอกซากุระนะคะ เป็นสองสีเลยนะคะ น่ารักดีนะคะหุยพี่ภาชอบเลยแบรนด์เดียวกันเลยค่ะคิบิ <laughs> นี่อุ้ย ดูดิตรงนี้มันเป็นดอกบ๊วยเหรออ้าว มันดอกบ๊วยหรือว่ามันดอกซากุระ ดอกบ๊วยนะพี่ภาว่าน่าจะใช่เนาะดอกบ๊วยดูดิตรงเนี้ย ดูดิมันเป็นรอยๆด้วยนะ โอ้โหนิ่มโอ้ยนิ่มมาก นิ่มเบอร์นี้เลยหุยนิ่มสโล หุยนิ่ม อืมกลิ่นเร้าใจมากๆดูนะบีบเลย หุยน่ารักอ่ะชอบอ่ะ ดูดิสุดยอด ดูอีกชิ้นนะเดี๋ยวแกะอีกชิ้นดู ตาดา อันนี้เป็นสีน้ำตาล ออกเป็นเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะดูสิ น่ารักอะอุ้ย คือมันนิ่มมากเลยอะเดี๋ยวเราบีบพร้อมกันเลยนะคะ โอ้สโลเหมือนกันเลยสุดยอด กล่องต่อไปกันเลยค่ะกล่องที่สองค่ะ แกะ แกะสีนี้จะยังไม่มีแพทแพทซูนะคะนี่อันนี้อีกสีหนึ่งตัวนี้ก็พันสองแล้วนะ โอ้ my god สุดยอดเลยโอ้คุ้มมากๆเลยสีนี้ไม่มีเลยอ่ะ สีเขียวอุ้ย อืมเขามีแค่สีขาวนะกำลังอยากได้สีอื่นอยู่พอดีเลยอ่ะ โอ้ยแกะไม่ได้ซีนมาอย่างดีนะคะ สุดยอด สุดยอดมากๆอ้าย ดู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 สีเขียวมันออกจะแบบเขียวมิ้นมิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูดิน่ารักอ่ะมีหางด้วยนิดนึงนิดนึง <laughs> บีบเลย หุยจุใจมากอ่ะอ้วนพีมากๆเลยนะคะ อ้วนพีสุดๆเลยค่ะ สุดยอดโอ้ อุ้ยฟินอ่ะดูดิ โอ้โห นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มดีใจอ่ะได้สีเขียวแล้วอ่ะอันต่อไปนะอันนี้น่าจะเป็น สีเขียวอุ้ยสีเขียวเหมือนกัน สีเขียวกับสีเขียว ดูนะทาดา สีเขียว ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุ้มมากๆเลยค่ะคุ้มสุดๆเลยนะคะใครอยากได้กล่องสุ่มคุ้มๆอย่างนี้ไปที่ลีโอทอยอย่างแน่นอนนะคะเกินราคาแน่นอนเลยนะคะนี่ให้เทียบกันดูสิฮ่าน่ารัก น่ารักมากๆเลยดู โอ้ฟิน อือหือแซ่บเวอร์เลย เป็นสีเหลืองผสมเขียวนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะน้องๆชอบกันไหมคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปหาสกุชชี่เจ๋งๆมารีวิวอีกแน่นอนนะคะงานคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ